เอาละครับผมสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม The Plague Tale Innocence Chapter ที่ ห้า กันแล้วนะฮะผมมา มาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วนะฮะ ไปฮิวโก้เราก็ไปจับกบแล้ว <laughs> ไปจับกบแล้วสงสัยจะหิวนะฮะเออ คนอีสานเขาบอกว่าคนอีสานนี่ชอบกินกบนะ ผมเคยกินกบอยู่ครั้งหนึ่งโอ้โห มันเมื่อนานมาแล้ว โดน คุณย่าหลอกว่า
Aren't you cold?
เป็น
A little, yes.
เอ่อเนื้อหมูนะครับผม
Hugo doesn't seem to mind.
ความจริงเป็นเนื้อกบ โอ้โห
He's keeping himself warm.
โคตร แย่
Yes, but he's too far for my liking.
โอเค ไปดีกว่า โอเค เขาเริ่มไปไกลแล้วนะ ตามไป โอ้มีกระโดด มีกบกระโดดด้วย อบอบนี่ ไปแล้วเอาแล้ววิ่งไปไหนแล้วน่ะ เอาเอาเริ่มแล้ว ฮ่าฮ่าฮบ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  มาสนุก ไม่ค่อยได้ออกมานะนะฮิวโก้เนาะ อืม ต้องเข้าใจเด็กหน่อย
Hugo,
ฮิวโก้
where are you going?
จะไปไหนนะอ้าวเอาเหลืองแล้วมึงเฮ้ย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 ทะลึ่งแล้ว ไป ไปไกล ไปไกลเลย
Hugo!
ฮิวโก้ ยูฮู อ้าวหายเอาชีพหายแล้วมึง แล้วแถวนี้มีทหารปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอดูของฟาร์มก่อน ยังมีอยู่ใช่ไหม อ่ายังมีอยู่ โอเค งั้นก็เอาไฟมาเพิ่มเลย นะ สักหกอัน โอเค หมดพอดี <laughs> หกอันสุดท้ายหมดแล้ว เฮ้ย
Hey, look! I'm an
ตกใจโมก เลยอะ
An English shield.
ดูดิข้าสวิน
Where did you find that?
เดี๋ยวนั้นมันโลงกิจ นี่เอามาจากไหนอะ
Over there, lying on the ground.
มันวางอยู่ตรง นั้น
Listen, Hugo.
ฟังนะฮิวโก้
Put that down.
เอามันลงซะ
It's not for children.
มันไม่ใช่ของเด็กเล่น
Oh, you're no fun.
โอ้ ไม่ สนุกเลยอะ
Come on, let's go.
ไปไปไป
Do you smell that?
ได้กลิ่นอะไรไหมอะ
Stinks.
ใช่ โคตร
Yes, it's horrible.
กลิ่นโคตรเหม็นเลย ใช่ จมูกจะพังแล้วเนี่ย กลิ่นอะไรวะ หรือว่าได้กลิ่นตด <laughs> ได้กลิ่นตดเหรอ ฮะ เอมิเซีย เอมิเซียตดปะเนี่ย หรือฮิวโก้ตด ฮิวโก้ตดแน่ๆเลยใช่ไหมโอ้โห ยอมรับมาซะดีๆว่าตด
Amicia, Lucas, come quick, look!
นะ เอมิเซีย ลูคัส เร็วๆเข้าทางนี้ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย
Oh my god.
พระเจ้าช่วย
Are they all
พวกเขาตายแล้วเหรอ
dead?
We can't carry on.
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะเอมิ
Amicia,
เซีย
we have to follow the aqueduct.
เราต้องตามเส้นทางไปตรงนั้น โอ้ต้องข้ามไอสนามรบไปนะฮะ พระเจ้าช่วย ยังไงเนี่ย เราต้องไป อ่ะ จูงจูงจูง จูงก่อน เอาจูงไม่ได้ไอ้เอาโอเค เดี๋ยวก็ได้จูงเองนะฮะ โอ้โห คนนอนตายเกลื่อนกลาด เลย
Oh my goodness.
พระเจ้าช่วยกล้วยตาก
Amicia,
เอ มิเซีย
do we have to walk on them?
เรา จะเดินข้ามพวกเขาไปเหรอ
I know, Hugo.
พี่รู้ ฮิวโก้
We don't have a choice.
แต่ว่าเราไม่มีทางเลือกแล้ว โอ้โห ขอโทษนะครับ นะ ตายแล้วก็ขึ้นสวรรค์นะ
Do you think we are hurting them?
อย่ามาจองเวร จองกรรม
Keep moving, Hugo. Come on.
ฮิวโก้ เดินหน้าต่อ อย่าไปมอง อืม มีทหารแบบฝ่ายสีแดง น่าจะเป็นฝ่ายอังกฤษกับฝรั่งเศสป่ะวะ ห้ำหั่นกัน โอ้โอ้โอ้อีกาอีกา หวังว่าคงจะไม่มีหนูนะเอ้ยนี่วิ่งปลอเลยอ่าวิ่งตรงนี้ได้
Whoa,
เราเป็นคนอยู่ที่นี่
the smell.
ใช่เห็นด้วย
It's unbearable.
กลิ่นโคตรของ โคตรเหม็นเลย
I feel sick.
Don't look.
ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
Concentrate on the aqueduct.
อย่ามองมองไปข้างหน้า นี่วิ่งผ่านตรงนี้เลยนี่ไม่ต้องข้ามศพนะฮะ วิญญาณจะได้ไม่เฮี้ยน <laughs> วิญญาณไม่เฮี้ยนด้วย เฮ้ยมีไฟด้วยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้มัน มันก็แบบไม่ค่อยมีแสงนะ จะเจอหนูวะเนี่ย ผมว่าเจอเอ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย
The horse.
นั่นอะไรอะ
Lucas?
ลูคัส
I...
ดูม้านั่นดิ
I don't know.
ข้าไม่รู้ว่าคืออะไรอะเฮ้ย โอ้โหมันหยุบหยับหยุบหยับหยุบหยับแบบนั้น กูรู้เลยอะไรแล้วตรงนั่นไงข้างหน้านั้นก็มีด้วย หนูนาอีกแล้วนานไงพ่อมึงเออ
The rats! Keep away from them!
โอ้พระเจ้าหนูแม่งมาอีกแล้ว
Amicia, they're everywhere.
เอมิเซีย มันมาหมดเลยอะ
Hundreds of them. I don't believe it.
ร้อยกว่าตัวนี่เลยมั้งเนี่ยเกินเกินร้อยแน่ๆไม่อยากเชื่อเลย ข้างในข้างในดีวะเฮ้ยตรงนี้มีไฟตรงนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเกือบแล้วเกือบแล้วนี่โยนไปโยนไป เอาไป ฮึบเอาจุดไฟครับ ไปละไปละทางนี้นะทางนี้นะ โอเคครับรอดเข้าไป โอ้โหอย่างเยอะเฮ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะมีไฟอยู่นะ มา โอเค ฮึบตรงฟาง ไปวิ่ง วิ่งไปวิ่งไป วิ่งยาวเลยวะเนี่ยเอายาวเลยนะวิ่งยาวเลยนะ โอเคโอเค
There are people over there.
ตรงนี้มีคนด้วย
Those aren't soldiers.
เออตรงนี้มีคน
What were they doing?
อ้าวมันหนีไปแล้ว
Those were looters looking for things to steal.
พวกเขามาทำอะไรอ่ะ พวกโจรลุด ของศพ
But why?
To survive, probably.
มันคงมาหาของอ่ะ ใช่คงเอาตัวรอดเหมือนกันเหมือนกับเรา
Like us.
ไปต่อฮะ เหมือนมัวแต่พูดไปก่อนดีกว่าตอนนี้ อันนี้ด้วย ฮึบจุดไฟ เออแต่เดี๋ยวก่อนนะแหมเห็นนะเห็นของอยู่โอ้โหเฮ้ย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 เชี่ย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 โอ้โห เดินพลาดไม่ได้เลยว่ะ คือออกนอกเส้นทางไม่ได้เลยฮะ แม่งจะเอาให้ได้ อย่าใกล้เด็ดขาด <laughs> ถ้าไม่อยากโดนหนูนากินอย่าใกล้เด็ดขาดนะฮะ ปกตินี่ผมกินแต่หนูนานะ อันนี้คือหนูนากินเราแล้ว แล้วไงต่อวะ เฮ้ยอันนี้มีให้จับด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ ฮะ ไอที่โยนหินเปล่าวะเนี่ยใช่ปะ
Could you lend a hand?
เดี๋ยวนะ
Yes, of course.
น่าจะถ่วงน้ำหนักได้อ๋อต้องช่วยหมูเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะ
We can't hold it back for long.
ไม่ได้อะ
Could you help me with this?
ลองใหม่ลองใหม่
Very well.
ต้องอ๋อต้องกดย้ำโอเคผมไปกดค้างเมื่อกี้โทษโทษโทษ อ่าไปไปไปย่อนย่อน อึ๊บอ่า อ่ะได้ยัง กด Q
Hugo,
ฮิวโก้
you,
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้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 ไม่
you right now? Oh.
Yes,
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้อ๋อหายใจอยู่ฮิวโก้ไปหยิบไม้เหรอ
yes.
เออเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวต้องจุดไฟก่อน ฮึบอ่าโอเค เกือบไปแล้วเกือบ
Help me with this, will you?
Right now.
พาน้องไปตายแล้วเมื่อกี้โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอ้ยลืมลืมอีกแล้ว โอเคขอโทษฮิวโก้ เกือบตุยแล้วกู น้องกูเกือบตายแล้ว เอา ไป
Think you can do this?
ฮิวโก้ไปเร็วๆไปเอาไปเอาไปเอาสิเอางงงงอย่างงงฮิวโก้ อย่าเดินนอกเส้นทางฮิวโก้ไ
Can you take care of it?
All right.
ปเลยเจ้าทำได้ไอ้น้องชาย
I did it!
ได้แล้ว
Made it!
ข้าได้แล้วข้าทำได้
Good.
ดีมาก
Now come back.
ทีนี้รีบกลับมาเลย อย่านะโอ้โหเกือบกูละเสียวเสียว ได้แล้วเย่เก่งมากตบมือตบมือ
Oh, my arm. Well done, you two. Paralyzed.
โอเคครับทีนี้ก็ ไปไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนั้นมีไฟ เราต้องไปตรงนั้นหรือเปล่านะอันนั้นน่าจะใช่แหละโอเคอ่ะไป ตามตูดเลยนะ ไปเจ้าหนูเจ้าหนูนาทั้งหลายไปไปไปเดี๋ยวว่าจับย่างแดกแม่ง <laughs> โอเค มาถึงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ยมีคนมา
He mustn't see us.
เชี่ยไอ้ลูคัสมึงเข้ามาหลบในนี้ดิเอ
Amicia, the lantern.
อ
I... I understand.
โอเค ข้าเข้าใจแล้ว
He's coming!
เดี๋ยวเข้าใจอะไรวะเขากำลังมา อ๋ออ๋ออ๋อยิงไปที่เอ่อไฟของมันนะฮะ คบเพลิงมันเฮ้ยนี่แหละฮึบตาบเขาให้เรียบร้อย
Oh, Lord.
<laughs> โดนเรียบร้อยครับ
It's horrible.
โดนแดก
But
เอาต้องไปเลยปะเนี่ย
what?
ต้องไปเลยปะเอาเอาไปนะไปนะไปนะ ไปไปวิ่ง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  มันแดกยาวมันแดกยาวโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไฟก่อนเข้าไฟก่อนเดี๋ยวแม่งมา
There are too many rats.
โอ้โหหนูแม่งเพียบเลยอะเราติดแล้ว
We're stuck.
ยังยังไม่ติด นี่เอ้ยเดี๋ยวเหลืออันเดียวแล้วต้องคิดแล้วตอนนี้ มันคาเพิ่มได้ป่าวะ เอ้ยยังคาเพิ่มได้ โอเค มาห้าอันก่อนโอเค เดี๋ยวเราต้องจุดอันนี้ก่อน ปึ๊บอ้าวไล่
Watch out!
หนูไป
I can see light.
โอเคเฮ้ยตรงนั้นจุดได้ป่าวะ ตรงนั้นเหมือนจุดได้นะ ลองดิ ปึ๊บปั๊บโอเคจุดได้ แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อข้างบนอ๋อเจอแล้วเจอแล้วโอเคเราต้อง drop สะพานนะฮะ ไป ฮิวโก้หลบหน่อย เดี๋ยวทับหัวตาย <laughs> โอเค ปั๊มมวยเป็นไงล่ะเจ้าหนูเฮ้ย yo what's up man อะไรมาชักชงชักดงชักดาบเดี๋ยวปัดเหนียวแม่ง โอเคไปนะ เข้ามาเลยหมดยังหมดยังอ่ะหมดแล้วโอเค โอ้ยรอดตัวไป ขอหินคืนนะครับ <laughs> ขอหินคืนนะ ขอบคุณครับ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน โอเค โต๊ะครับนะฮะ โต๊ะพูดเพราะ มา มาพูดเพราะกันดีกว่า โอเคครับ โอ้ยังขาดอะไรไม่ได้อีกก่อนเนี่ย ขาดหนัง เอ้ยไม่ใช่ขาดหนัง เอ่อ ขาด เอ่อ ผ้า ขาดผ้าว่ะ โอ้โห ผ้านี่หายากมากเลย จะต้องหาแล้ว คือผ้าเราน้อยมากเลยฮะ ไออย่างอื่นน่ะมันยังหาง่ายอยู่ไง เฮ้ยเดี๋ยว มีบันไดตรงนี้ว่ะ ขึ้นไปดูดิ
Climb up. Very well.
เอ้ย จะขึ้นไปทำโอ้โหฮิวโก้ขึ้นตามด้วย โอเค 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 ขึ้นมา ขึ้นมา ไหนดูซิ มีผ้าปะเนี่ย ไม่มี มีแจกัน โอเค เก็บมา หมดแล้ว เอ้ย ได้มาแล้ว ได้มาสองอันนะฮะ ยังไม่พออ่ะ มันต้อง ได้อีกสัก
I'll go first.
สองหรือสามอันเนี่ยแหละ
Right now. Which way should we go?
ถึงจะคราฟเพิ่มได้นะฮะ
They are everywhere.
มันอยู่ทุกที่เลยอะ เยอะแยะไปหมดเลย เอาไงต่อ เราต้องไปตรงสะพานนะฮะ สะพานที่มันหักอยู่ จะไปยังไงต่อวะ เอ่อ อ๋อ นี่ไง กิ่งไม้ เก็บมาเลย แล้วก็เอามาจุดไฟตรงนี้นะฮะ ฮึบ โอเค ลูคัส ตามตูดมาเลย ถอยไป ถอยไปนะเปิดทางนะฮะ อ่ะ เรียบร้อย โอเคครับ ได้ละ โอเค พอ เลิก ทีนี้ก็ เอ่อ เข็นรถ
Need to push.
ไปตรงนั้น
Let me help.
มา ช่วยกัน
But mind you don't get burnt. We're making too much noise.
ระวังโดนเผา นะ
They're going to spot us.
โอเค มันต้องได้ยินเสียงเราแน่ๆเลยอะตรงนั้นอะเฮ้ย มันได้ยิน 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 ปล่อยก่อน ปล่อยก่อน ปล่อย ก่อน
What's going on over there?
เฮ้ย หิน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 
I'll have another look. You ain't getting out of here.
เฮ้ย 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 นี่ไง นี่ไง วิ่งมาไม่ดู ไม่ดูทางเลย เอาเรียบร้อย
Help me push.
โดนแดกไป
Yes, of course.
อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ให้มันแดกให้ละเอียดก่อน <laughs> ให้มันแดกให้แบบว่าหมดก่อน เออ เหลือแต่โครงกระดูกไว้ นี่ เหยียบซ้ำเลย นี่ <laughs> โอ้โห มีแต่เหลือแต่เนื้อนะ โอเค ถึงยัง ได้ยัง
Ah,
อ่ะ โอเค
our heels are stuck in the mud.
เรียบร้อย แล้ว
We'll have to leave it here.
ไป
Come on.
โอเค เราต้องรีบจับออกไปจากที่นี่ มาเถอะ
What the hell are you doing?
เฮ้ย แกทำอะไรอ่ะ
Hold it still. Oh, this is proper horrible. Come
แม่ง เอ้ยที่นี่แม่งโคตรเละเลยว่ะ
Yeah, but still.
อ่ะฉันจะเอาฟันมันไง ใช่ แต่ ว่า
Rats are gonna eat him anyway.
อะไรเล่า พวกหนูแม่งกินหมดแล้วเนี่ย
The path below the aqueduct, amicia, but the rats are everywhere.
เฮ้ย มีคน ว่ะ อิมิเซีย ตรงนั้นมีหนูด้วย
We'll find a way.
เดี๋ยวก่อนเราต้องหาทางไป
Over there, a torch.
ตรง นั้นมี
I might have a chance if I go alone.
คบเพลิงด้วย ใช่ แต่ข้าคงต้องไปคนเดียว
You want me to try?
ไปเอานะฮะ
Unbelievable.
จะไปเอายังไงวะ
Why don't you try a different one? They're all over the place.
ทำไมแกไม่ลอง
Can't
ไอ้นี่ดูบ้างล่ะ
stand these rodents.
แม่งเอ้ยถ้าข้าลองแล้วก็ข้า
You've got nothing better to do than muck around with a corpse.
ไม่มีที่ยืนแน่ๆ ไอ้พวกหนูพวกนี้แม่งก็แต่กินอยู่นั่นแหละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ได้ไปไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว แล้วกูจะไปไงอะชิบหายแล้วเฮียแล้วกู เอาแล้วเมื่อกี้เอาคลิปหายแล้วแม่งไปนู่นแล้ว เออ อ๋อมันเดินมาโอเคโอเคโอเคมันเดินกลับมา อ๋อเราต้องตามหลังมันไป อ๋อเข้าใจแล้วโอเคโอเค เดี๋ยวรอก่อน อ่ะเราต้องตามหลังมันใช่ไหม โอเคเดี๋ยวรอนะฮะอ่ะไปตามไปตามไป นี่สะกดรอยตามเลยโอ้โห มึงทำเป็นหนังไทยไปได้ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ยว่ากูเดินตามหลังมา โอเค เอาได้ละ ฮึบ ได้คบเพลิงละ ไปกลับ อ่านี่แหละ
Do with it now?
แล้วแกจะเอาไปทำกับอะไรล่ะ ตอนนี้ฉันกำลังคิดอยู่เนี่ย ไปไปไปไล่หนูไล่หนูเออไปไปนั่นแหละ ต้องไปตรงนั้นสินะเดี๋ยวจัดให้เลย จัดให้เลย อย่านะมีคบเพลิงนะคบเพลิงนี่อยู่ยาวๆนะ <laughs> อยู่ยาวๆนะเออ โอ้โหต้องวางแล้ว เวรกรรม โอเคต้องปีน ปะ
We're going to climb up.
ไปปีนโอเคเดี๋ยวพี่ช่วย อ่ะอย่าส่งเสียงนะ โอเค ตรงนี้มีหิน ตรงนี้ ไปไม่ได้เลยว่ะ เอาคบเพลิงเอาคบเพลิงไม่ได้เหรอเนี่ยมันหยิบได้นะคือเงื้อมือไปหยิบยังได้เลยเนี่ยโอ้โหตายแล้วโอเคเกมมันคงต้องยากหน่อย ตรงนั้นมีศพคน
Mm, they've got sticks in their tummies.
เอ่อ ไอ้ธนูที่มันปักอยู่ ตรงท้องคนอย่า
Don't look.
มองฮิวโก้
Try to ignore everything you see here, Hugo.
อย่าสนใจมันฮิวโก้ ช่างหัวมัน เอ่อ ตรงนั้นมีให้จุดไฟอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ จุดไฟก่อนแล้วกัน โอเคถึงปะเนี่ยน่าจะถึง ฮึบอ้าวถึงเว้ย ก็ไปไม่ได้อ่ะ อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วแล้วนี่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  drop เนื้อหน่อยให้อาหารหนูนะฮะ เอาไปเลยกินให้อร่อย อีกอันหนึ่งโปรโมชั่นแถมฟรีไม่เสียตังค์
Tower.
เอมิเซียหอคอย
Yes,
ใช่
we can't stay here.
เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วต้องรีบไป
Come on, inside, quickly.
ช่วยด้วยใครก็ได้ข้าติดอยู่ใน นี้
There's someone over there.
เอมิเซียมีคนอยู่ข้างในด้วยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ไอ้ไอ้หนูไอ้หนูเวนเดี๋ยวก็มึงจะเหยียบมาทำไมเนี่ยไปไปนี่กูมีคบเพลิงนะเว้ย ไม่เอาหน้าไม่ตลกนะเว้ย ปล่อยฉันออกไป เฮ้ย
We have to keep moving.
เราต้องไปแล้วโอ้โหแม่งมาอย่างกับสายน้ำ โอ้มาได้ทำเวลาพอดี
Oh no!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรอะเฮ้ยหยุดนะเว้ยแกจะทำอะไรอะ
Sorry,
ฉันขอโทษเราต้องผ่านไปตรงนี้เอมิเซีย
we have to get out.
อย่าโอ้โหโดนไล่ต่อโอ้ขอโทษนะเพื่อน ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีคบเพลิงตรงนั้นด้วยนะ
Oh no! The torch. We'll do without it, Amicia.
มันมีคบเพลิงตรงนั้นอะแสดงว่าเราช่วยมันได้เอ้าโทษทีผมไม่เห็นมัวแต่อ่านซับ โอ้เสียใจด้วยนะ คืออยู่ไปก็โลกโลกอะตายตายไปดีกว่า <laughs> โอเค แล้วเมื่อกี้เราดับไฟทำไมวะ ทำไมมึงไม่ถือมา กูไม่เข้าใจเกมนี้ <laughs> ไม่เข้าใจตัวละครทำไมมึงไม่ถือคบเพลิงมาวะ เมื่อกี้มึงดับคบเพลิงเพื่ออะไรไม่เข้าใจ
There's a soldier. He's blocking the way.
บ้าเฮ้ยทหาร มันบล็อกทางไว้
I don't see any other way.
ฉันหาทางอื่นไม่เจอเลยอะแม่งเฮ้ย
Damn.
เอาไงอะ
We don't have a choice.
เราไม่มีทางเลือก แล้ว
We have to take him by surprise.
คงต้องทำแบบนี้
Take this.
เอานี่ไป เอาแล้วมึงยื่นให้ใครกูอยู่ข้างนี้ มึงยื่นให้ใครกูอยู่นี่
What do you want me to do with this stuff?
อะไรเนี่ย มันคืออะไร
So, you see, mix them together.
มันคือ ส้มนำ มันช่วยได้ ส้มนำ เอ่อ เอาไปใส่ทหารกดแท็บ ไหนวะ อ๋อ ยานอนหลับ เฮ้ย
Like this?
มีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย
Perfect. Now you're going to crush it on his face.
เยี่ยม ทีนี้ก็ไปโปะหน้ามันเลย
Are you serious?
เอาจริงเหรอลูคัส
Lucas?
มันจะได้ผลเหรอ
I hope you know what you're doing.
หวังว่านายจะรู้นะว่านายทำอะไรอยู่อะ โอเค เราต้องกด E ต้องไปใกล้ๆมัน อ๋อ แล้วกด E นะครับผม ตอนที่มันขึ้นไอคอนขึ้นมา ให้กด E เลย อย่างนี้
What Huh?
ฮึบโปะหน้าเรียบร้อย ฮ่าฮ่า ฮู้
Is he asleep?
เขาหลับไปแล้วเหรอ
Yes,
ใช่
for a while.
หลับไม่ตื่นแน่ๆ
Thank you. This is going to save our lives.
ขอบใจมาก นะได้ผลด้วย โอเค ฟาร์มครับ ฟาร์ม ฟาร์ม ตอนนี้ต้องฟาร์มก่อน <laughs> ตอนนี้ของยังกำลังน้อยน้อยอยู่ โอเค มาที่ไฟต่อ จุดไฟกันหน่อย อ่า นั่นแหละ เอ่อ ยานอนหลับ หรือเอานี่ดีวะ เอาไฟดีกว่าไหม เอาไฟดีกว่า โอเค ยานอนหลับอีกสักอันหนึ่ง อ่ะ ไฟได้ ยังได้อยู่ โอเคฮะ ได้มาห้าอัน ยานอนหลับเอาไว้สำรองนะฮะ เผื่อแบบว่าจำเป็นต้องใช้ คือแม่งเสี่ยงมากอะยานอนหลับอะคือเราต้องเข้าระยะประชิดอะแล้วถ้ากดไม่ทันนี่คือเรียบร้อยฮะ โดนแดกวาไรตี้ ไป
Another machine. This one seems a bit
มีเครื่องจักรด้วยอะ ใช่ แต่มันไม่เหมือนที่เราเห็นเลยอะ
different.
มันใช้ไงวะ กด Q ฮะ กด Q อะไรวะ ไปยัง Object อ่า นี่เหรอ นี่เหรอ ไงอะ
Will that move? I'll try.
มันขยับได้ อ๋อ ต้องกดย้ำ โอ้โถเอ้ย ไอเราก็กดนิดเดียว อ่า ไงยังไง โอเค
I'm going to drop it. Look out!
โอเคระวังนะ ทำไรอะ หืม ระวังเหรอ อ๋อ อย่างนี้
But we had better hurry.
เอาไม่ทันเลยดิ เออ ได้ได้อยู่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  ไปไปไประวังนี้แหละอึ๊บ อ้าว เข้ามาเรียบร้อย อู้ยข้างในก็มี เอ่อ มีของให้เก็บฟาร์มอีกแล้ว ต้องฟาร์มบ่อยๆหน่อย ข้างในมีไม้ มีกิ่งไม้ เอ้ย มีคบเพลิง อ้าว ใช้สิครับ รออะไรล่ะ ฮึบ เรียบร้อย โอเค ทีนี้ก็ให้ฮิวโก้เข้าไปเอากิ่ง ไม้มา
Can you do it?
ฮิวโก้เข้าไปเอาให้พี่หน่อย เยี่ยม เจ๋งมากน้องชาย เย่ ได้มาแล้ว กลับมาเลย
Go on, Hugo. That's it.
โอเค ฮิวโก้ รีบกลับมาเลย เก่งเก่งเก่งตบมือตบมืออ่าตบมือหน่อยคุณผู้ชมครับเนี่ยฮิวโก้ทำได้นะฮะ โอเคทีนี้ก็อีกรอบนึงโอเคอีกรอบนึงนะได้เลย
Can you take care of it?
โอเคกด Z เพื่อส่งสัญญาณนะให้ปล่อย เอานะ หนึ่งสอง ได้ยังได้ยัง ซ้ำ โอเคไป เฮ้ยเฮ้ยยังยังยังโอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ยเกือบไป เผลอไม่ได้เฮ้ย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 ลูคัส ลูคัส ลูคัสเกือบตาย เมื่อกี้แม่งวิ่งเข้าหาลูคัสเลยมันวิ่งหนีไฟนะฮะแต่เกือบไปแล้ว เกือบตุยแล้วเกือบตุยเย่แล้วตอนนี้ โอเค จุดไฟ ต้องไปทางนี้สินะ ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว ถอยไปถอยไปถอยไป โอ้ โหไอ้พวกนี้แม่งเผลอไม่ได้เลย อ่ะแม่งเข้าใกล้เลย
Hugo did the hard part. I just
ฮิวโก้ช่วยด้วยเมื่อกี้
want us to get out of here.
ฉันก็แค่อยากจะออกไป จากที่นี่
Me too. Come on,
ใช่พี่ก็เหมือนกันไปกันดีกว่า
let's go.
อ่ะไปไปไป พระเจ้า
Are we going to go under it?
เราต้อง
Just
เข้าไปข้างใต้นั้นเหรอใช่มันเป็นทางเดียวนะ โอ้โหถล่มถล่มยับเลยฮะ เราเอาไงต่ออะเราอะ เอ่อเอ้ยตรงนี้ไปได้ มานี่มานี่ลูคัสตามมา เอ้ยมีโต๊ะครับอ้าวเจ๋งเลยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ามึงนะอย่านะมึงอย่านะมึงจะจับแดกแม่งเลยอือโอเคไฟกำลังได้ที่เลยตอนนี้ โอเคครับ มาน่าจะคราฟได้แล้ว ได้ยัง อืม ยังไม่ได้อ่ะโอ้โอ้ยอะไรวะเนี่ย ผมว่าผมเก็บมาเยอะแล้วนะยังไม่ได้อีกเหรออือหืองอนแล้วนะแก้มป่องแล้วนะ <laughs> แก้มป่องแล้วนะตอนนี้อือเอมิเซียไม่พอใจละเฮ้ยไอพวกหนูเวน ถอยไปโอเคเป็นฟางรีบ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 ยังไงต้องข้ามต้องข้ามเอาไปฮิวโก้ก่อน ฮึบ โอเค โอ้ถล่มมาแล้ว
Are we going to go under it?
เราต้องเข้าข้าม
Just
เข้าใต้นั้นจริงๆเหรอ ใช่จริงๆฮิวโก้
Can't.
มันไม่มีทางอื่น แล้ว
It's held by a chain.
เอ้ยโซ่มันมีโซ่ติดไว้อยู่ โซ่ติดเหรอ อ๋อ โอเค I get it กู เข้าใจแล้ว
Get ready. We're going to have to stay in the light.
โอเคพร้อมนะ อยู่ใกล้ไฟไว้ ฮึบ
Let's go, let's go.
เอาเลยไปตาม ตามตามรถเลย
We're not holding it back. No, run.
ไม่ต้องวิ่ง
I'm not sure about this. It's working for now.
ฉันไม่ค่อย มั่นใจเลยอ่ะมันได้ผลน่าเชื่อสิ นี่ได้ผลเว้ย
All right. It worked.
เห็นไหมล่ะได้ผล
Soldier.
เฮ้ยมีทหารด้วย อ้าวมีทหารแบบนี้งั้นก็ มาเลย ดับไฟกันหน่อยมืดแล้วได้เวลาเข้านอนแล้วลูกจ๋าเรียบร้อย ฮ่า โดนแดกไปอือหือตรงนี้มีไฟด้วยเว้ย โอเคจุดไฟก่อน
There,
ฮึบ
in the tower.
อ่าโอเค
Those are bodies, aren't they?
อย่านะมึงอย่านะมึง
Yes.
เอ้ย
Bodies.
อ้าวตรงนี้มีไม้ มีเชือกให้เก็บ โอเค ไหนคืออะไร อ๋อมีโซ่ตรงนั้นด้วยโอเคโอเคโอเคแหมขอบคุณมากไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าไม่โฟกัสนี่คือก็ไม่เห็นเลยนะ วางไม้ก่อน อ่าเดี๋ยวก่อนนะ เปลี่ยนเป็นหิน โอเค เอานะหนึ่งสองสาม ฮึบเออ
They're burning.
เรียบร้อ ย
Don't look, Hugo.
โอเค ทีนี้ก็อืม ต้อง เอาไม้โอ้เอาไม้ที่หล่นกับพื้นก็ไม่ได้โอเคกลับไปเอาไม้ก่อน ไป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  ตามมาตามมา จุดไฟ โอเคลูคัสตามหลังมา ถอยไปถอยไปเจ้าหนูแหม คือผมสงสัยอย่างหนึ่งว่ามึงไปเพาะพันธุ์มาจากไหนวะ มันเยอะมากเลยนะ เออคือเหมือนหนูทั้งโลกมันรวมกันอยู่ที่นี่ที่เดียว <laughs> มันเยอะชิบหายเลยให้ตายเหอะ โอเคหมดพอดี
Ah!
โอเค
I'll help you up.
โอเคเดี๋ยวพี่ช่วย
I... I can't.
โอ้ย พี่ เอมิเซียพี่เอมิเซีย
Amicia,
ข้ารู้สึกไง ไม่รู้อะ
I don't feel well.
What's the matter?
หนูรู้สึกไงไม่รู้เป็นไรเหรอหัว
My head.
The
ข้า
He's afraid. We have to get out of here.
เขาคงกลัวเราต้องรีบออกจากที่นี่ฮิวโก้
Hugo? Hugo!
ฮิวโก้
Think of the frogs.
นึกถึงกบไว้สิจำได้ ไหมกบที่มันกระโดด
Remember how they jumped?
อะ
We were chasing them.
ต้อง นึกถึงมันไว้
Come on, let's go and see some more.
Ah,
เร็วเข้าเราจะออกไปจากที่นี่
yes,
แล้วใช่
we have to get out of here, Amicia.
เราต้องออกไปจากที่นี่ไอพี่เม
We will.
เซีย
This place can't go on forever, right?
ใช่เราจะออกไปกันเราอยู่ที่นี่นานไม่ได้ ไปเดี๋ยวพี่ช่วยอ่าโอเคฮะ ลงล่างนะ ฮึบอืม โอเคเหมือนฝั่งนี้จะไม่มี โอเคเอ้ยเอ้ยมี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 คนมีคนไม่มีหนูแต่มีคนวะ มีมันมีคนอีกเหรอเนี่ย มันทำอะไรวะ
There's an awful lot of them.
ต้องระวังพวกมันไว้แต่เราไม่มีทางเลือกแล้ว
Have a choice.
I know you're tired.
ดินแดนนี้ข้ารู้ว่าพวกเจ้าเหนื่อย ข้ารู้ว่าเพียงแค่นี้มันจะไม่เพียงพอ
No, far away from
แต่เจ้าก็รู้ว่าเรามาไกลแล้วเรามาไกลเกินกว่าจากพวกหนูโสโครก
their lives.
พวกเขายอมเสียสละชีวิตเพื่อประเทศอังกฤษ
You.
ถ้าเกิดเป็นเจ้าล่ะ
Burial, wouldn't
เจ้าอยากจะทำแบบนี้ไหม
you?
จะทำไหม
Come on then!
เร็วเข้า
The end is ours!
จัดการซะ อ่ะโอเค ดูสิมันทำอะไรบ้าง เหมือนกำลังจะเก็บศพนะครับผม น่าจะเผาศพหมู่แน่ๆเลยอะ งั้นมีเหล็ก โอเคเดี๋ยวเราต้องปาล่อแน่ๆย่องไปก่อนย่องไปก่อนเอาหินมาอ่าเตรียมตัวเตรียมตัว ฮึบ โอเค
Right.
ไปไปไปดูไปดูไปดูนั่นแหละ ไปเลยเออนั่นแหละ ดีมากทำดีมาก ส่วนกูก็ไปด้วย <laughs> กูจะไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอเคทางซ้าย โล่งทางขวาไม่โล่งโอเคครับไปทางซ้ายนี่แหละดีสุดแล้ว หมดยังวันนี้ โอเคข้ามกำแพงไปน่าจะรอดแล้ว
Amicia,
เอมิเซีย
I'm very tired.
ข้าเหนื่อยจัง
Look, there are trees again.
ฟังนะ เห็นต้นไม้นั่น ไหม
I think we're getting to the end.
พี่คิดว่าเราคงจะได้ออกจากที่นี่แล้วอ่าโอเค ไปไปไป พาน้องไป
Where'd you come from? You alone?
พวกแกมาจากที่ไหน
Watch out.
เฮ้ย อะไรอะ
Say something, arsehole.
บอกบอกมาซะไอ้เวนตะไล
You'll never see us again!
อย่ายุ่งกับน้องสาวข้านะไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่พูด
I swear!
No chance.
หยาบเกินไปละฮ่าฮ่า
Where I come from,
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยเฮ้ย
What about them?
it's on the...
ตรงนั้นน่ะ
Gonna let them go?
แกจะปล่อยมันไปเหรอเอ้าเฮ้ยอะไรวะเอามา อ้าวโดนลุมโอ้โห อะไรวะเนี่ย ผู้เป็นใครเนี่ยเราต้องไปแล้ว
We're following them!
ตามพวกเขาไป อ่าตามไปตามไปไม่รู้ก็ตามไปเว้ยพวกเป็นใครก็ไม่รู้เฮ้ยมันหนีไปแล้ว เอ้าชิป
Hugo!
ฮิวโก้เอ้าชิปหายแล้วน้อง
Run!
วิ่งไปลูคัส
Amicia!
เอมิเซีย
Let go of me!
เฮ้ยลูคัสวิ่งวิ่งไปจริงๆเหรอเนี่ย เอาโอ้โห โอ้ไอเวนนี่มึงก็เอาหินมา <laughs> แม่งเดินเอาหินมาเคาะแบบ นุ่มนวลเลยเดินมาย่องย่องไงไม่รู้ โอ้โดนจับ โอ้โห เอาไอเวน อะไรวะเนี่ย
Hey,
เฮ้ย
wakey wake.
ตื่น ตึง ตึงมีเรื่องแล้ว
There is something.
มึงโชคดีนะรู้ไหม
You're lucky, you know. Your everyday corpse robber usually gets a sword in the belly.
ปกติ แล้วไอ้พวก โจรปล้นสุสานเนี่ยมันต้องโดน
No questions asked.
ดาบลงทัณฑ์ละ ไม่ ต้องถามคำถามอะไรเยอะ
But me, I've got an eye for that fancy jewelry.
แต่เจ้าอ่ะ ข้าเห็นสร้อยคอเจ้า
And you're lucky I like gold better than blood,
เจ้า โชคดีนะที่ข้ายังไม่อยากจะฆ่าใครตอน
Lady de Rune.
นี้
Where is my brother?
Oh,
เจ้า เลดี้เดอะลูน
shut up. The better you look,
หุบปากซะ
the higher the ransom. Might have bruised the goods a bit too much already.
เด็กคนนั้นจะถูกเรียกค่า ไถ่ในเร็วนี้
The ransom.
เรียกค่าไถ่เ
Who's paying?
รียกจากใครล่ะ
Oh, you'll see soon enough.
เดี๋ยวก็รู้ นะ
You're not in your shadow anymore, so cork it, all right?
เจ้าไม่ ต้องรู้เยอะ เออ
Mangy.
ไอเวนตะไลเอ้ยเฮ้ย ไอหัวเหม่ง ไอหัวเถิกไอเวน <laughs> โดนจับเลย อ้าวโดนปล่อยเลยใครวะเนี่ย อ๋อเฮ้ยอ๋อไอคนเมื่อกี้นี่ ไอโจรมาโจรปล้นสุสาน โอ้โหยังมีน้ำใจมาช่วย ขอบคุณมาก ใจดีจัง แล้วแล้วน้องกูอะ <laughs> น้องกูไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยมันได้ตัวน้องเราไปแล้วนี่หว่า มันยิ่งอยากได้ตัวน้องเราอยู่ด้วยอะ เออว่ะ ชิบหายแล้วโดนเรียกค่าไถ่ ตายแน่น้องกูมึง ต้องต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
Who are you?
เจ้าเป็นใครอะ
Melly. The other one's Arthur.
มิเลีย
This is all your fault.
อันนั้นคืออาเธอร์
Where is my brother?
เป็นเพราะพวกเจ้า
Hey,
น้องข้าโดน จับน้องข้าอยู่ไหนเฮ้ยเงียบ
keep your voice down.
ก่อน
Those dogs took my sling.
สลิง ข้าถูกเอาไปด้วยอะเราไม่ต้องใช้มันหรอก
You don't need it.
โอเคเราต้องไปช่วยน้องนะตามหาฮิวโก้ให้เจอโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอตัด part ไปตรงเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแต่ผมจะเล่นต่อไปนะฮะผมอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอเคแต่เพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะเอาเป็นวันละ chapter แล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับแล้วเจอกันเยวิโก้